สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามตองวดของ
เออไม่เบียดผมก็ได้เลย
แม่เพชรเนาะค่ะ
นี่ก็เสียเงินอยู่ในเว็บ
แนวทางของแม่เพชรเข่า9009เข่าเต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะว่างวดนี้
แต่ก็ตีมากก็เลย
แม่เพชร เพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2565 เนาะค่ะ
ซื้อไปเดียวเขาก็บ่เหมือนเงินหลายดอกนะเฒ่านี่
มาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เห็นบ่ ต้องเปลี่ยนยังไงต้องยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เพชร
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับแม่เพชรสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้ครับผม
เอ อยาก
90
โอ้ยอย่าถึงอันเมื่อนั้น
น้องแม่เพชรเนาะ
นี่เบิ่งอ่างกลางอยู่นี่นะเจ้าสุฟังงวดก่อนไป919บาทเก่งได้บาทนี่909เลยคันว่าคือเก่า
ค่ะ
ครับ
เด็ดตัวเดียวเลยงวดก่อน919หรือ909 แต่ว่าเก่งย่ำใดนี่1909นี่ตัวที่แรกมันเป็นล่างเลยมันแดนมาออกบน
ครับ ครับ
งวดนี้อัน9009เนี่ยล่างอย่างเดียวมันออกล่างบาทนี่
อ่า แมนนี่ครับ
ค่ะ
ฉันเลยวิ่งเลขถือเลขวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ล่าง
ครับ
ค่ะ
ราคา0990ล่างได้บ่แม่เพชร
จ้าบ่ได้ว่าบนเด้ เออตามเกณฑ์นั่นบ่ได้ว่าบนแต่ว่าเขาก็พูดเลยคือเก่า
<laughs> แมน ครับผมครับ นะครับ
ค่ะ
บ่อยากซื้อหลายตัวอยากซื้อ9009ล่างงวด
อ่า
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้หมดเงินหลาย
ครับ
อืม
เออบ่ได้ต้องบ่ได้ขายเลยความเป็นหน้าเฝ้าเป็นหน้าปลูกอันต้นไม้ให้ลูก
ค่ะ
ครับ
เออ
เอา
นั่นเห็นบ่มันอยู่สูตรที่อันแม่ว่านี่
ครับแม่เพชร
จังไดจังมันจังเก่งได้30
ค่ะ
30อันนี้เป็น90 90มันบ่เคยเป็นน่ะนะ
ครับ
นี่อันอ้วนแห้ง
ค่ะ
อืม
จังนี่ปกติมันจะออก04คันเว้าเธอก็ว่า4บ่มา4บ่มาดอกแม่บ่มาก็ตามมันเฮ็ดได้จังซี่ว่า
<laughs> เออ
ค่ะ
ซั่น
นะครับชุดบนชุดบนแม่เพชรให้904 แม่เพชรว่าซีมางวดนี้
เออ เห็นบ่นี่ นั่นเห็นบ่บ่ได้เอาหลายเด้
ครับ อ่า
ค่ะ แม่นค่ะแม่
ล่าง 90
สกาวเก่งไว้เก่งไว้ก็อันนั้นเนาะ
เดี๋ยวแม่เพชรเขียนเสน่ห์ผมเลย
โอ้ปล่อยตองวดเลยบ่ค่ะแม่
เป็นของเก่าเอาเพิ่นมาถามเนาะก็ถาม
ค่ะ
เก่งได้ล่ะแต่ว่าอยากเก่งไหมก็ได้
ค่ะ
เอาแม่เอาบ่ต้องบอกทั้งช่องอื่นเพิ่นนะแม่เลยเอาแต่
ค่ะ
ก็แล้วแต่เนาะมันจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะว่าสูตรของฉันได้อย่างนี้
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับ
เออนี่แหละตัวที่มันยิงได้เนี่ย
อืม
ค่ะ
09มันก็ได้เป็น03เนี่ย
ครับ
บานในขานี่มันจะได้ อ๋อ จบหมดเท่านี้
แม่เพชรจะคำนวณให้ต่องวดเท่านี้มันบ่แม่เพชร
หมดเท่านี้ ไม่เท่านี้
อ่า อ่า
แต่ว่าก็จังว่าอีกอันบ่ได้จัดสามตัวซะอีกเบิ่ง
อ่า ครับ
ค่ะ
ลองจัดสามตัวใส่
อ่าแม่เพชร
เอาแค่สองสูตรไม่ต้องเอาหลายตัว
คำนวณให้เห็นเลยเนาะค่ะ
อ่าแม่นแม่เพชร
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็น2
ครึ่งงวดที่แล้วนี่ครับ
1อันนี้เป็น7อันนี้เป็น4แล้วก็5
แม่เพชรคำนวณให้ต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
0 0 0จะกลายเป็น 9 9จะกลายเป็น0มันก็เลยเป็นได้
อ่า
จักสิว่าจังไดมันก็เป็นมากสินี่บาดนี้
ครับ
มันได้อันมันได้มันจะตีได้ตีมากมีสิมันจะได้019
อ่า
019ขานี่
เอาคือจะมาตัวเก่าอีกแล้วแม่เพชร
ก็บ่รู้
อืม
เบิ่งวังหันเบิ่งวังหันมันได้ออก19เนาะ
ค่ะ
19เลขล่าง919เลขล่างตัวใด
เลขล่าง 58
58 ค่ะ
58 58
ครับ
ตัวนี้เราได้9ตัวนี้เราได้4ตัวนี้เราได้0เลข 9ตีกลับมาทางนี้มันได้904เด้
อ่า อ๋อ ครับอืม
อืม
นี่ตามสูตร
อืม
ค่ะ
อันนี้ตีเด็กเลข0ตีมานี่
ชุดบนนี่แม่เพชรถือว่าชุดบนนี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ 904ถ้าตัดนี่ 0990นี่ชุดล่างแม่เพชรที่ให้90
จ้ะ ค่ะจ้ะ เออ ค่ะ
กับ09ก็มาตรงกับชุดบน
ค่ะค่ะ อันนี้อันตามสูตรเลขที่ออกอัน10ล่างเด้นี่
อืม
ถ้าเลขออก10ล่างถ้าเขาก็เลขออกแนวอย่างสั้นน่ะนะ
ครับอืม
คือนี่ถ้ามันออกชุดเดิมก็คือมันจะเก่งได้เด้อ019
ค่ะ
ครับ
019นี่จะเป็นบน
อ่า
019นี่จะเป็นบนนะ ก็เป็นบน019ตัวเดียวเด้
ครับ
ค่ะ
นี่วังหันมันก็เป็น049นี่มันกลับมาเป็น 904ตัวนี้มันก็เป็น190บาทนี่ถ้าตามสูตรอีกสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะออก751 751เลขล่าง
ครับ อืม ครับ
19พูดถึงว่า
ครับ
บาทนี่บาทเพื่อมันกลับมาทั้งเทียมมันก็เป็น519องสินะ
ครับเอาละชุด
มันมีหามีหนึ่ง
9303เลยแม่เพชร อันนี้เป็นชุดหยัง
ชุด 9303จะอยู่ในชุดนี่ชุด 8676นี่
ชุดนี้ สูตรนี้
สูตร19แล้วก็09 เข้าใจไหม
ครับผม ครับ
นี่มันจะสูตรอยู่อัน90 90นี่สูตรนี่ก็บางหัน1909นี่
ครับ อืม ครับ
เห็นว่างวดมันออก199นี่บ้านเขาก็ยิ่งตัวนี้แล้วนี่สลับกันนี่จบ
อืม จบแค่นี้มันบ่แม่เพชร
อืม
มันง่ายเด้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มันออกมันบ่ออกคือบ่ออก
เอาครับให้แม่เพชร
บ้านนี่เบิ้ง คือตอนนั้นเขาเฮ็ดได้ 19 09บาทนี้งวดนี้เขาก็เฮ็ด9303คันคือเก่ามันต้องตัดเด็ก3นี่ออกมันเป็น 930
ครับ ครับ
ค่ะ
930
จ้ะ
อืม
ครับ
930บาทนี้930ตัวนี้มันตีมาเป็นสิมันเด็เป็น919เบิ่ง
ครับ
บาทตัวนี้มาตีเป็นสิมันก็อาจจะเป็น
393
393
อืม
อืม
คือเอา930เนี่ยก็แล้วบาทเขาก็ตีเอาก็ 393
อ่า ครับ อ่า
ถ้าออกคือวันที่16จะไปซื้อตัวอื่นซื้อเลย393 0นี่ก็สิหนี้
393 อืม
ค่ะ
ถ้าตามสูตร
ครับ
เขาก็บ่ฮู้จัก
อ่า เอาให้แม่เพชรสรุปให้ต้องงวด
เขาก็บ่ฮู้จัก
ค่ะ
จังว่ากัน
อ่า
อันนี้มาใหม่ๆบาดๆเนาะ
อ่าสดสดครับต้องงวดเลย
วันที่16ค่ะ
คำนวณเห็นๆเลยเนาะค่ะ
อ่าครับ
วันที่16 พ.ค.
พอคอ
พอบ่สนใจแล้วก็คนมาถามก็ว่าเขาก็ว่า90ล่างก็มา90 ล่าง04บนจบมาสั่นก็ว่าเอ้า
อืม แมนครับ
เจ้าคือบอกไงจังไง
น้อย
ก็สิฮู้จักสมบ่ว่าซั่นดอก65คำนวณได้
ๆนี่แม่เพชรเขียนแม่เพชรนี่แม่เพชรนี่น้ำเขียนนะ
เอาซอนนี่ซะก่อน เขาจะ 03บาทนี่
93กับ 03เอาเป็นบนหรือเป็นล่างชุด93 กับ03 นะ
ถ้า ตาม ตาตัวนี้ปกติมันเป็นล่างอย่างเดียว
อ่าล่างอย่างเดียว
คือกันก็867ล่างอย่างเดียวมันแล่นเป็นบน867 นั่นนี่แหละสูตร
ครับ อืม เอาและบน
ค่ะ
เดียวกัน
และบนสามตัวบนจะฟันให้ตัวไหนต้องงวด
สามตัวบนนี่ สามตัวบนคือ เฮ็ดไปจังสี่มันก็เป็น019ค่ะ
ครับ
บน019
ครับ
บนอะ อ่ะ
ครับ
หมดล่ะ
หางเดียวนึงบ่เอาแล้ว393นี่เด้สูตร 393 อ๋อสลับเอา
เอา393เพิ่นเจ้าก็สลับเอากับ 393
เนี่ยเอาครับแม่เพชร
นี่เอา ถ้าออกคือบางหัน393
ครับ
ค่ะ
เออถ้าคันออกคือบางหัน393
ครับ
อันนี้บางหันอันที่เกียงได้นี่ มันจะได้909เลยนี่นี่
ครับ
บางหันได้ตัวเดียวตัวโปดนี่
อืม
งวดนั้นได้919 งวดนี้ได้909นี่
ครับ อืม
ถือบ่ถือบ่งอบ่เงินตามที่จริงมันจะเป็น09บนนะ
ครับ
ถ้าตามสูตรนั่นมาที่นี่เฮาเกียงเลขนี่ตามเกียงเลข90นี่จะเป็นล่างโดยตรงสูตรล่างโดยตรง
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
อัน1909สูตรล่างโดยตรงมันแล่นเป็นบน
อ่า
อันนี้9009ล่างอย่างเดียวนี่มันฟังคว่ำล่ะแต่มันมันจังตามที่จริงมันจะออก90ล่าง
ครับ
มันยังบ่ทันได้เข้าจักเที่ย
ครับ
เออมันสิออกเจ้าว่าไผถามเด็ดตัวไหนเด็ด90เด็ด90ล่างว่าซั่น
เนาะนี่ครับ
ค่ะ
9009ล่าง
โอ้นี่ครับทั้งบน
เห็นบ่บ่กลับบ่กลับย้อนหยังว่าเจ้าของอยากเด็ด คือกันแล้วก็30
ครับ
30นี่
อ่า
ดีแตบ่
90 ของแม่เพชรนี่มาหลายงวดเลยดิงวดนั้นก็9009
บ่งวดก่อนก็0919 ล่าง
อ่า
แต่มันเป็นบน
ครับ
ค่ะ
อืม
เออ มันก็เป็นบน เอาซ้ำนี่แหละสักก่อนเบิ่ง
อ่าเนาะ
เบิ่งบาทเบิ่ง
ครับแม่เพชร
99สุดมันออก909เออเบิ่งเอาเลยนะอันที่มันเป็น1909มันตีมานี่มันเป็น919เนาะบาทนี่มันก็ได้อัน90 90 90บาทเลขตัวนี้ตีมันเลขตัวนี้มันสิ19 1909 90ตีมานี่มันสิเป็นเออเฮาเลยเล่น090 090กับอัน909งวดนี้เออ
ครับ ครับ อ่าครับ
ซื้ออยู่ในเว็บบาทนี่93เอา93ตั้งก่อน
เอา ครับ
93 93 93กับ03 93กับ03มันจะเป็นตีมาใส่นี่โอ้ยตีมาใส่นี่มันก็เป็น
ครับ
393ถ้าบาทถ้ามันคือจัง8676นี่เฮาก็ตัดตัวนี้ออก
ครับ
มันจะเป็นเออเอาใส่ 930หยุดหยุด930บ้าเขา930เถียมันเป็นออก867นี่เอาจักสามชุดนะ
เอาสรุปกันมาเนี่ย อืม
ชุดเดียวกันนี่แหละนี่
ครับยังมาตัด
จบนี่บนอย่างเดียวนี่
หาอยากตัดอีก
อันนี้ล่าง
ค่ะ
ที่หนึ่งครับ
เรียกล่างอ๋อบงอีกตัวหนึ่งสูตรหนึ่งมันจะลดลงเออนี่แหละ
ค่ะ แนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะ ปล่อยต่องวดเลยเนาะค่ะแม่เพชรเนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม
ปล่อยละ
พ.ศ.
ปล่อยว่าสิปล่อยแล้วมึงเจ้ามากกับมาก็จัดให้
2565 เนาะค่ะ บนเนาะค่ะ 019 เนาะค่ะ
อืม
393 930 เนาะค่ะการแนวทางเลขล่างก็คือ
อืม อืม อ้ายมัน
9 93 กับ 03 เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะแม่เพชร
จ้า
ค่ะ
ค่ะค่ะแต่มันออกคือเก่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
ถ้าออกคือเก่าก็
ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน
393 930
โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม
ก็บ่แน่เนาะอาจจะออกสูตร 930 สูตรที่867 นี่
พศ 2565 เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ